สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
กันหอดอยู่เด้ เออไหนบอกสิพรุ่งนี้จะขึ้นเป็นวันสุดท้ายเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่ดงหลวง
ไม่ได้วันสุดท้ายหรอก
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าพักไว้ก่อนไง ก็หนูจะพักไว้ก่อนหนูจะเปิดเทอมแล้วหนูจะไปเรียนก่อนไงใช่ไหมเออ
วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็มา
ที่เจ็ดก็มา
สิบเจ็ด
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เก้าเดี๋ยวนะวันที่แปดพรุ่งนี้เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดคุณอ่ะอาทิตย์หนึ่งคนเดียว
เอาก็ลงกรุงเทพไง หนูก็เลยไม่ได้ไป
คือหอดมือบัดนี้ละคิดว่าถึงแต่มาท่านได้หอดมืออยู่กับเขียนจดหมายหาแม่อุ้ยแล้ว พี่ขึ้นหอดแม่กาฟิวเปล่าพี่ขึ้นหอดไอ้กาฟิวบ่นะว่าถามแพ้ว่าพี่ขึ้นหอดไอ้กาฟิวบ่พี่ขึ้นหอดไอ้บ่พี่ขึ้นหอดไอ้กาฟิวบ่
คิดถึงทุกคน
คิดถึงทุกคนเหรออ๋อไม่มีใครเป็นพิเศษเลย
มี
มีใคร
แม่อุ้ยแม่แน
ตอบให้มันถูก ตอบให้มันถูกนะ ตอบให้มัน
แม่อุ้ยแม่แนนพ่อเลย
เอาคือมาขึ้นหอดแม่มาดิ
แม่แม่แดง
เนี่ยโอ๊
เอาอะหนูจะพูดอยู่เมื่อกี้
ย น้อยใจเด้อ น้อยใจเด้อ
หนูจะพูดอยู่เมื่อกี้อ่ะแม่แดงก็
ไม่คิดถึงแม่ไม่ได้หรอก
คิดถึงทุกคนค่ะ
เอาเดี๋ยวๆต้องคิดถึงพี่กาฟิวนะนี่พี่กาฟิวก็เล่นสิว่ามีผู้ฟอดสิฟอดคู่ไผมาเดียว
ไม่ได้พอแล้วไม่ได้พอแล้ว
อ่าบ่ได้ฟอดเคือนคืนแตะมาฟอดผู้เดียวคืนแตะมาฟอดผู้เดียวบัดจนกว่าว่าแพ้ว่าสิมาผู้เดียวเอ๊ะเพิ่นบ่ได้ไปอวดพ่อตัวน้ำมูตาบ่ได้ไปอวดตัวน้ำมูเลย อย่าให้เด้ออย่าให้เด้อ คันสิให้เอิ้นก็เลยสิไปถ่ายคลิปเอื้อนน่ะ คันให้สิไปถ่ายว่าคลิป
อ่า
เออใครอยู่หลุดใต้บ่ไปพี่น้อง
โอ้ย อันนี้อหย่างมีแต่ตลกก็ตลก
เอาก็พี่เขาอารมณ์ดี
โบละเฮ็ดอีหยังก็มีแต่ตลกกับตลก
พี่เขาอารมณ์ดี พี่เขาอารมณ์ดีเจ้าของกับสายห้าเขากับสายพระเอก เขาสายพระเอกเจ้าของสายห้านี่แม่นบอก
สายตลก
เออนั่นแหละสายฮาสายฮากับสายตลกก็เดียวกันไง
หนูจะไปเป็นตลกละ
พี่ได้เป็นตลกสาย
ตลกนี่แหละ
เออโอเคไปเลย ต้องไปเลย
เป็นลูกแม่แจ็คกี้
ฮะไม่รู้ไปจักกี้
เป็นลูกแม่แจ็คกี้
แม่ ตาย